Mitsubishi ในงาน Motor Expo 2020 จัดเต็มทั้งรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด และโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกมากมาย เดี๋ยวเรานะคะไปฟังบทสัมภาษณ์จากผู้บริหารค่าย Mitsubishi กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors นะครับที่งาน Motor Expo 2020 แห่งนี้ วันนี้ครับก็ได้ทำการเปิดตัว Outlander PHEV ผลิตขึ้นที่โรงงาน Mitsubishi Motors ที่แหลมฉบัง เราผลิตแรงม้าออกมาได้ทั้งหมดเนี่ย 305 แรงม้า เรามี Twin Motor ผสานกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตร ขับเคลื่อนด้วยระบบ Super All Wheel Control นอกจากนั้นครับ รถคันนี้ยังมีจุดเด่นอีกมากมาย อย่างเช่น ใช้กระแสไฟฟ้าจากรถ เรามีเต้าเสียบ ซึ่งสามารถเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าออกไปใช้ได้เลย เราให้การรับประกันถึง 10 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร ในส่วนของตัวรถเราให้การรับประกัน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร Service Package นานถึง 5 ปี พร้อมกันนั้นเรามีให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศนานอีก 5 ปีเช่นเดียวกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยประกันภัยชั้น 1 1 ปี นอกจาก Mitsubishi Outlander PHEV ล่าสุดนี้เร็วๆนี้เราเพิ่งทำการเปิดตัวรุ่นย่อยของ Mitsubishi Triton 2 รุ่นด้วยกัน เป็นรุ่น Mega Cab Lowrider Limited Edition ภายใต้คอนเซปต์ตัวเตี้ยหน้าดุสุดแกร่งแต่งเฟี้ยว ในขณะเดียวกันครับ เราก็ยังมี Mitsubishi Triton Athlete GT เป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ และสำหรับโปรโมชั่นช่วง Motor Expo ซื้อรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคัน เรามีฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ และก็มีดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นตั้งแต่ 0.99%สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ทำการจองและออกรถภายในเดือนธันวาคมนี้ ยกเว้น Outlander PHEV นะครับ ได้รับสิทธิ์ร่วมลุ้นในแคมเปญ Super Surprise ลุ้นรับ Mitsubishi ช่วยผ่อน สุดท้ายนี้ถ้าเกิดท่านใดกำลังมองหารถยนต์ดี ๆ ไว้ใช้สักคัน ก็อยากจะเชิญชวนมาที่งาน Motor Expo เราเชื่อว่าน่าจะมีรถสักรุ่นหนึ่งนะครับที่จะถูกใจคุณผู้ชมนะครับได้เข้ามาขอบคุณครับผม